อย่าหาว่ายายสอน ยายกำลังสิปลูกผักอีตู่ <laughs> ปลูกสะระแหน่
ปลูกผักอีตู่กับปลูกผักสะระแหน่
ก็เลยอันที่มาขุดเอาขี้ดินไปใส่ห้างปลูก
โอ้ สิไปปลูกผักบ่
ปลูกผักไปเลย ใส่ป่นใส่แจ่วกิน ใส่น้ำยาน้ำกิน ว่างก็มาเฮ็ดซอยยายนะเด้อ
ปลูกจักกระถางนี่
สาม สี่กับอันนี้ สิขยายจากนี่ไปใส่หมู่
ใส่ดินถุงบ่บัดนี้
ใส่ดินถุงตั๊ว จั่งสิงาม
โอ้ ผสมกันติ
คนใส่กันละบัด
โอ้ ใส่ดินบ้าน ใส่ดินถุงพร้อม ผสมกัน โอ้ วิธีปลูกผักของยายต่อม บ้านยายต่อมต้องปลูกผักอีตู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ายายต่อมลาวมักกินผักอีตู่ ลาวก็เลยต้องปลูกกินเอง มันหลาย ใส่หลายแต่ละมื้อ เอาคลุกดินละบัดนี้
มันเข้ากัน ดินบ้านกับดินถุง
ดินบ้านมันอาจจะมีปุ๋ยหน่อยนะพี่น้อง ก็เลยต้องใส่ดินถุงที่เขาเจ้าคลุกมาแล้วส่วนหนึ่ง มันน่าจะมีสารอาหารหลายขึ้น อันนี้ก็ปรุงดินสูตรยายต่อม แยกต้นใดก่อน สะระแหน่บ่
แยกผักอีตู่นี่ก็
โอ้ ตายซะเนาะบัดนี้เนาะ บ่มีแนวอันตักบ่ ตักขึ้นมาสิแหม
ผักอีตู่ไว้นี่วะเนาะ
เออ
แยกสะระแหน่ออกจากมัน
ตอนนี้ยายต่อมกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าสิเอาต้นใดออกจากกัน <laughs> แล้วปลูกใส่กันแล้วมันงำกันนะพี่น้อง
สะระแหน่ก็เริ่มปรุงให้ขาวจูนพูน
ผักสะระแหน่ผัดเป็นผักที่บ่ค่อยมีคนกิน แต่ลาวเอามาปลูกแหม <laughs> เจ้าของก็บ่กิน ผัวก็บ่ค่อยกิน
ใส่ลาบใส่ก้อย
แต่ผัดเอามาปลูก อันที่ใส่หลายจั่งต้นหงต้นหอมจั่งซี้แหม ลาวผัดบ่ปลูก <laughs> ปลูกแนวเจ้าของก็บ่กิน <laughs> งงกับลาวบ่ นี่เด้ ลาวสิเหลือพื้นที่ ลาวสิบ่ได้เอาหอมมาปลูกบ่บัดนี้
คิดว่าอยู่ สิเอาหอมแบมมาปลูกบ่
เออ ปลูกแซมนำอันนี้ล่ะ ที่มันเป็นของโล่งๆ อยู่เนี่ย ยายต้อมปลูกสะระแหน่ บ่ได้ปลูกให้เจ้าของกินเด้อพี่น้อง สะระแหน่ ปลูกให้ผัวกิน เจ้าของบ่กินดอก แต่ว่าผัวกิน รักเขาจั่งซี้ล่ะ รักเขา พื้นที่โล่งๆ สิเอาหยังมาปลูกบัดนี้ สิเอาหอมมาปลูกติ เอ้า เจ้าคือบ่เอาฮากมันลงดิน
เอาลงแล้วมันก็ขึ้นมาอีกก็
ปลูกผักฮากชี้ฟ้าพี่น้อง <laughs> ยายต้อมปลูกผักฮากชี้ฟ้า สูตรใหม่ เทคนิคใหม่ ปลูกผักรากชี้ฟ้า ย้ายกระถางละพี่น้องบัดนี้ <laughs> ย้ายแล้ว เป็นหยังคือย้ายกระถางมันนี่
สิเอาอันนั้นปลูกอย่างอื่น
โอ้ ลาวเปลี่ยนใจ ลาวสิปลูกอย่างอื่นแล้ว ใส่กระถางอื่น ปลูกหยังน้อบาดนี้
ปลูกหอมแดง
หอมแดง
ยายจะปลูกหอมแดง แต่ว่าปาดปลายมันซะก่อนนี่ ปาดนี่ ปาดยอดมันซะก่อน บัดนี้ปลูกยอดมันก็ปลูกขึ้นมาให้
โอ้ ยอดใหม่มันสิขึ้นมาตรงเฮาปาด
ตรงเฮาปาด
เก็บใบมันไปกินบ่บัดนี้
เก็บใบมันไปใส่ป่นใส่แจ่ว
โอ้
นี่มันกำลังสิปลูกขึ้นให้
นี่วิธีปลูกหอมไว้ถ้ากินของยายต้อมเด้อ เผื่อคนเอาไปปลูกเด้อ
<laughs>
ไปเฮ็ดตามเด้อ แต่ติดบ่ติดมาว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อ
บ้านเฮาปลูกก็คือที่บ่ทุกคนล่ะ ผู้ใดปลูกที่บ้าน นอกจากซื้อมาจากตลาดมากิน
<laughs>
เหน็บลงไปแล้วบัดนี้
ปลูกหอมแดง ไว้เอายอดมันมากิน มันบ่แม่นต้นหอมที่เฮากินได้พี่น้อง ไม่ใช่ต้นหอมผักชีเด้อ คนละอันเด้อ
<laughs>
ต้นหอมผักชีมันจะเป็นเม็ดสีดำๆ ที่เขามาปลูกแล้วมันก็จะเป็นต้นขาวๆ เนาะ ที่มันเนี่ยกับผักชี คนละอัน อันนี้หอมแดงเด้อพี่น้อง คนละต้นเด้อ กลิ่นก็บ่คือกันเนาะ กลิ่นต้นหอมแดงกับกลิ่นต้นหอมผักชีนั่นเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหอมบัวบ่อันนั้น หอม
ผักบัวเลย ผักบัวแดงมันมีหลายชื่อ
เออ มัน
อันนี้ผักบัวแดง
หอมแดง อันนี้มันไม่ใช่ผักบัวนะพี่น้อง นี่มันหอมแดงนะ ไม่ใช่หอมผักชี เป็นหยังจะมาปลูกตรงนี้ยายต้อม
จะใกล้น้ำ บ่ได้อยู่ไกล
มันใกล้น้ำพี่น้อง เพราะว่าก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้ ให้ผักอีตู่ล่ะบัดนี้พี่น้อง เอาหยังใส่บัดนี้
แกบใส่
แกบดำ
มันงาม
แกบดำเผา แกบดำ บ่ได้เผาเองเด้อแกบเด้อ ยายตอมลาวซื้อมาเด้อ <laughs> ใส่แกบดำมันก็มีธาตุอาหารบางอย่าง พวกไนโตรเจน พวกหยังซี้นะพี่น้อง มันก็จะทำให้ต้นผักต้นหยังมันงาม มันมีสารอาหารจั่งซี้ล่ะ วิธีปลูกผักง่ายๆ ของยายตอม ติดบ่ติดอีก 7 มื้อมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง พี่น้องจำต้นไว้เด้อ คันต้นมันติดมันสิเป็นคือต้นเก่าเนี่ยล่ะ คันต้นใดมันบ่ติดยายตอมจะเอาต้นใหม่มาปลูก <laughs> พี่น้องจำต้นไว้เด้อ คันต้นมันเปลี่ยนแปลว่าต้นนั้นมันตายแล้ว <laughs> ผักยายตอม ปลูกผักฉบับยายตอม สะระแหน่ ยายตอมไม่กิน แต่ปลูกให้ผัว เพราะว่ารักเขา ผัวกิน แต่เจ้าของบ่กิน ผักอีตู่ยายตอมชอบกิน ก็เลยต้องปลูกเยอะ สามกระถางไปเลย ปลูกสามกระถางไปเลยอีตู่ แต่ถ้ามาเบิ่งว่ามันสิรอดจักกระถางเด้อ
ต้องรอด
นี่ยายตอมบอกมันต้องรอดนะ ซั่นยายตอมว่า <laughs> หดน้ำแล้วบัดนี้บ่
ปลูกแล้วก็เอาน้ำหด ใส่ฝุ่นแล้วก็หดน้ำ
ใส่ฝุ่น ภาษายายตอมหมายถึงใส่ปุ๋ยใส่ดินเด้อพี่น้อง
<laughs> แล้วก็ฝุ่นล่ะ
ใส่ฝุ่น หดน้ำแล้วก็มาลุ้นบัดนี้
แล้วปลูกผักสะระแหน่
ผักมีผักสะระแหน่ ผักอิหยังอีก
ผักอีตู่
อีตู่ แล้วก็อีหยังนั่น ก้อนๆ
หอมแดง
หอมแดง
มีสี่อันสี่อย่าง ปลูกไว้ใส่กินเจ้าของนี่ล่ะ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ของยายตอมบ่
บ่ได้ซื้อไปขายดอก ข้างงัวก็บ่อึด
มีผักอีหยังเนี่ย
โอ้ย ผักกระเฉดนะ
มีผักกระเฉด ผักกระถิน ผัก
งาม
ผักสวนครัวรั้วกินได้ของยายตอม
กินตำบักหุ่งกะแซ่บ กับป่นกะแซ่บ
แล้วล่ะบัดนี้
แล้วแล้ว
อีก 7 มื้อมาลุ้นกัน
<laughs>